สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาทำพิซซ่ากันอีกแล้วค่ะ พิเศษของวันนี้ก็คือเราจะทำในหม้ออบลมร้อนอย่างเดียวเลย แล้วขอบนะคะก็จะมีความกรอบด้านนอกนะคะ ด้านในจะชีสแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เราเรียกว่าพิซซ่าขอบชีสกันแล้วกันนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากน้ำนะคะ วันนี้เราใช้น้ำอุณหภูมิห้อง สองร้อยสิบ มิลลิลิตร หรือน้ำก๊อกธรรมดาเนี่ยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลตามลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ คนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลายดี แล้วก็เข้ากับตัวยีสต์เลยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของแป้งเราใช้แป้งขนมปัง สามร้อย กรัม ถ้าใครไม่มีแป้งขนมปังสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ คนเล็กน้อยนะคะแล้วก็นำตัวน้ำน้ำตาลแล้วก็ยีสต์ที่เราผสมไว้นะ เทลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนนะคะ ให้ตัวแป้งแล้วก็ส่วนผสมเข้ากันดี พอเราคนจนส่วนผสมเขาเริ่มหนืดประมาณนี้นะคะ ให้เรานำน้ำมันพืชมาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใครจะใช้น้ำมันตัวไหนก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนวดแล้ว เราจะนวดให้ทุกอย่างนะคะ ส่วนผสมเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน นวดจนไม่มีแป้งสีขาวติดอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะใช้เวลานวดประมาณสักห้านาทีได้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะรวบแป้งแบบนี้เลย แล้วก็นำน้ำมันนะคะ มาทาให้ทั่วเลย เพื่อว่าเวลาเขาพองตัวนะคะ จะได้ไม่ติดกับภาชนะที่เราใช้พักนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็หาแรปมาปิดไว้นะคะ หาผ้ามาคลุม พักแป้งไว้จนกว่าจะขึ้นเป็นสองเท่านะคะ วันนี้เราพักไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งก็จะขึ้นประมาณนี้ ถ้าของใครร้อนนะคะ อาจจะใช้เวลา สี่สิบห้า นาที หรือถ้าอากาศบ้านใครหนาวนะคะ ก็จะใช้เวลามากกว่านี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ โรยแป้งนวลด้านล่างนะคะ แล้วก็นำแป้งมาตัดเป็นสองชิ้นนะคะ เท่าๆกันนะ เพราะว่าวันนี้เราจะได้พิซซ่าทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ก็ตัดแล้วก็รวบแป้งนะคะ ให้ตัวหน้าของแป้งโดนะคะ มีความเนียนก็จะรวบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้มือนะคะ ตบๆประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย ต่อไปก็จะนำแรปมาปิดไว้ ให้เราปิดแรปหลวมๆนะ อย่าปิดแน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาพองตัวเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาผ้ามาคลุมค่ะ พักไว้อีก ยี่สิบ นาที ผ่านไป ยี่สิบ นาที ตอนนี้แป้งของเราก็ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ถ้าของใครไม่ขึ้นแบบนี้พักต่อไปนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ ก่อนจะขึ้นรูปนะคะ ก็ให้เราโรยแป้งนวลลงไปบนตัวโดแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วเราก็จะมารีดเขาค่ะ วันนี้เราจะใช้ในการรีดนะคะ เราจะรีดให้เส้นผ่าศูนย์กลางของความกว้างแป้งเนี่ย ประมาณสัก สิบ นิ้วค่ะ ถ้าใครไม่มีซิลิโคนแบบนี้ ใช้กะเอาหรือว่าใช้ไม้บรรทัดวัดเอาก็ได้นะคะ ก็คือความกว้างเนี่ยตรงกลางเนี่ย สิบ นิ้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอเราได้ความกว้างของแป้งที่เราต้องการแล้วนะ จากนั้นก็นำมอสซาเรลล่าชีสมาวางไว้นี่ค่ะ เว้นระยะไว้สักประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ จากขอบ ตัวมอสซาเรลล่าชีสนี่ก็ตามชอบ ใครอยากได้ขอบหนา ก็สามารถใส่ชีสตามขนาดที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราใช้มอสซาเรลล่าชีสที่มีความกว้างประมาณสัก สอง นิ้วครึ่ง แล้วก็ความหนานะคะ ประมาณสักครึ่งเซนได้ นี่ค่ะ จากนั้นก็ปิดเลย แต่ว่าที่สำคัญก็คือแป้งเนี่ยจะต้องปิดมิดมอสซาเรลล่าชีสที่เราใส่ลงไปนะคะสำหรับตัวขอบนะ เพราะว่าถ้าปิดไม่มิดเนี่ยเวลาเราเอาไปอบเขาจะไหลออกมานะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะไหลออกมาแนะนำให้ใช้น้ำเปล่านะคะ แต้มก่อนที่จะปิดแป้งลงมานะคะ ก็จะมีความแน่นมากกว่าเดิม แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำนะคะ เราจะใช้วิธีกดแน่นๆเอาแบบนี้ค่ะ ก็นำไปวางในกระดาษรองอบเตรียมอบได้เลยค่ะ ก่อนจะนำไปอบก็ใช้ส้อมนะคะ เจาะด้านล่างตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อว่าที่จะให้อากาศนะคะเขาระบายดี แล้วก็ใส่ซอสนะคะ พิซซ่าลงไป ตัวซอสพิซซ่าเราเคยทำให้ดูแล้วนะ หรือใครจะใช้ซอสพิซซ่าสำเร็จรูปก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆ สามารถใช้ตัวซอสมะเขือเทศกับซอสพริกนะคะ ผสมกันแล้วก็โรยออริกาโนลงไปได้เลยค่ะ หน้าวันนี้เราใช้ตัวมะเขือเทศกับมะกอกดำแบบนี้นะ ถ้าใครใช้เนื้อหรือว่าใช้หมูอะไรอย่างเงี้ย ให้ผัดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่นะ เราก็นำไปอบได้เลยค่ะ วันนี้เราอบในหม้ออบลมร้อนด้วยไฟ สองร้อยยี่สิบห้า องศานะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าใครใช้เตาอบนะคะ ให้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบห้า องศาอบเป็นเวลา สิบสอง นาทีค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไป สิบห้า นาทีนะ เราก็จะนำมอสซาเรลล่าชีสมาใส่ด้านบนแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ใครมีชีสอะไรใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะโรยออริกาโนลงไปนะคะ เพิ่มความหอมเล็กน้อย ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะพอใส่ชีสเรียบร้อยแล้วก็จะอบต่อนะคะ ด้วยไฟเท่าเดิมเลย สองร้อยยี่สิบห้า องศาเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีตอนนี้พิซซ่าของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำออกจากความร้อนได้เลย นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ยังไงไปลองทำกันดูสูตรนี้เราขอแนะนำเลย รับรองเลยว่าจะถูกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แน่นอน เพราะเขาจะมีความกรอบนอกนะคะ แล้วด้านในก็จะมีชีสยืดๆ อร่อยมากๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ ใช้แค่น้ำเอง ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นด้วยนะคะ น้ำธรรมดานี่เลย ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ